จะเอาแค่สองเซนสองเซนสองเซนสองเงสงเ้นรออหูติง่งหูติง่งหูโอเคทำเลยอาจารย์ใช้อะไรมาเบอร์หนึ่งสวมเข้าไปเบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สองอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมถ้าเอาเบอร์หนึ่งขึ้นฐานรากอ่ะโอเคเอาหวีดันขึ้นไปผมก็เคยทําให้ดูหลายครั้งแล้วทรงนี้แต่ลืมไ<อ>งสองเซ้นสองเซนเห็นไหมครับเอาเบอร์หนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ก่อนครับขึ้นโมเดล เป็นในอะแกมน่าจะเป็นทรงที่ฮิตที่สุดเลยนะฮิตที่สุดในในน่าจะอันดับหนึ่งเลยอะร้อยคนก็ตัดร้อยคนอะครับครับนี่ตรงนี้ก็เอาติ่งหูแล้วก็เอาหวีดันขึ้นไปเอาเบอร์หนึ่งถขึ้นไปสองเซนครับต้องขยักขยักขยักไม่งั้นเส้นผมจะไม่เข้าไปไม่ขยักไม่ได้เลยนะครับต้องทําตามจานอ่อนเลยตัวฟันมรองเนี่ยมันจะไม่กัดผมครับนี่มันไม่ใช่อาจารย์อ่อนจะได้กัดได้ใช่ไหมใช่จานอ่อนกัดได้ ให้ขึ้นเป็นรอยเบอร์หนึ่งอย่างนี้ครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ทำไมง่ายจังอาจารย์อ้นาะอันนี้คือขึ้นแบบขึ้นโมเดลคือแพนนิ่งเขียนแผนรครับเขียนแผนเขียนแผนไว้เขียนแผนว่าเราจะถ้าภาษาอังกฤษเขาว่าคำว่าอะไรแพนนิ่งแพนนิ่งแพนนิ่งเลยนะเขียนแผนเดี๋ยวนี้อาจารย์อ้นไม่ค่อยมีสแปรรูทอะไรยกกําลังสองกำลังสามอะไรเลยสแปรรูทนั่นคือในใจคิดไว้คิดไปในใจนะแต่ไม่พูดดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวพวกจะ มันไสอาจารย์อ,อน้นมันก็ขอโทษด้วยที่พูดผิดเพราะเป็นคนปากแมว<笑><笑>แต่ไม่ใช่ปากหมานะครับอันนั้นแล้วแต่คุณผู้บ้แต่คกุิดนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์อ,อ้นเนี้ยขึ้นแบบเสร็จแล้วอ่าขึ้นแบบแล้วอะไรต่อมาดูการขึ้นฐานจริงเอาจานจริงเอาเพราะเราได้แบบไปแล้วต้องใช้วีใช้วีมาสร้างแบบนะครับีลองทบฟันตัววีเฉียง45องศาหงายฟันวีออก30 สามสิบสามสิบห้าองศาแทงวีไปสี่สิบห้าองศาหงาฟันวีออก30มสิบองศาสามสบห้าก็ได้มันจะเป็นลองทรงต่ําทันทีเพราะเรามีฐานรากเดิมที่เราขึ้นไว้ตอนแรกเนี่ยกเป็นแบบที่สั้นที่สุดนะเป็นลองทรงต่ำอะไรเห็นไหมครับสําหรับคนผมแข็งผมตรงนะครับผมตรงผมตรง แต่ตัดเมื่อวานรู้สึกจะมีแต่ผมหยิกนะอยากโลกอยากโฉบหยิกเราดูอย่างตรงการขึ้นรองทรงต่ำนี่มีสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งเบอร์หนึ่งลักษณะที่สองคือถ่ายขาวมีสองลักษณะเอาเป็นเงาก็ได้เอาเป็นขาวก็ได้แล้วแต่ช่างใช่ไหมหรืแล้วแต่แขกแล้วแต่ช่างแขกไม่เข้าใจหรอกแขกว่าเ่ลยแขกรู้แต่ว่าสั่งรองทรงต่ำอย่างเดียว แค่นั้นเองครับผมทุลักทุเลบาเบอร์เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เลยครับใชเอาตใจตัวเองเลยนะครับผมไม่ใช่เอาแต่ใจก็ตามใจแขกด้วยครับแต่บางครั้งบางทีก็ทําเกินทําเกินก็ต้องแก้ไขเหมือนวิชาเกินวิชาการนะครับเหมือนวิชามันมีเกินแล้วก็วิชาการเหมือนศิลปะเลยครับเพราะว่าศิลปะมันคิดเอาเองเลยนะจะไม่เหมือนชาวบ้านนั่นแหละพวกศิลปะครับอันนี้ก็คือศิลปะ คนหัวคนเนาะครับคิดเอาเองเหมือนกันก็ได้คนอื่นเขาทำนาเป็นหลังคนอาจารย์อ้อนทำนาเป็นหัวคนก็อันนี้เป็นคําพูดที่ว่าคําพูดที่ว่าแทงใจดำลืกเกินใจดาว่าชาวไร่ชาวนาไม่ลําบากครับไม่ลําบากเนาะครับเป็นกระดูกสันหลังของชาติออะเข้าวิชาการเลยไม่ใช่วิชาเกินเข้าวิชาการเอากลางหวีนะครับกางวีเฉียงสี่สิบห้าไปปันวีหงายสามสิบห้าครับ ง่ายจริงๆอาจารย์นอตก็เราขึ้นแบบไปแล้วไงดูในนี้ใน YouTube ผมก็ทําได้แล้วนี่ได้แต่ผมไปลองทำลันก็ทําไม่ได้สิมันเหมือนคอร์ดดนตรีครับมันต้องฝึกทุกวันเนาะต้องฝึกทุกวันเหมือนคอร์ดอะคอร์ดดนตรีเขาเรียกกีไม้เนื้อซีไมเนื้อีเเวชาบอะไรก็เล้วแต่อาจารย์่อนเล่นกีตาร์ได้ด้วยเนาะไม่ได้จําตัวโนดํากับโนดดักโนตขาวตัวโนตอาจาได้ดําขาวตัวดําตัวขาวจาได้อีกรู้อีกจาได้แค่นั้นเอง ตัวดำตัวขาวไปเรียนมาจากไหนครับอาจารย์นนเรียนมาจากสีดำสีขาวสีธัญญาเปล่าสีธัญญาโลบานี่ดังนะดังครับอาจารย์นนได้บัตรมาไหมครับโลบานคนบ้าไม่ใช่อาจารย์นนได้บัตรมาไม่ถามจริงตอนนั้นเรียนไม่ได้เลยเรียนไม่ได้บัตรจะไมเขาไม่ไม่ยอมให้บัตรใช่ไหมเอาชุดเข้าใส่นี้อาจารย์มีเพื่อนผมได้บัตรมาฟอร์ดฟลอริดาได้มาก็อาจารย์ไม่ได้ใช่ไหมเป็นลูกเดียวกันหรือเปล่าลูกศิษย์ุ่นเดียวกันหรือเปล่าไม่ได้บัตร ได้แต่เสื้อผ้าแล้วก็หนีออกมาอะไรวะหอบวิ่งมาเลยเอาวิ่งมาเลยโอมวิ่งมาเลยอ้าวศรีสัญญาใครใครจําอาจารย์นนได้เชิญนะครับตอนนั้นชุดก็เอาไปซุกแล้วหายแล้วซุกซุกแล้วเราก็หายสาบซูนไปแล้วหาไม่เห็นหลักฐานอันนี้เขาโลเป็แล้วครับถือว่าเขาโลไปแล้วไม่บ้าแล้วไม่บ้าแล้วหายแล้วไม่บ้าแล้วครับแต่ความเพี้ยนยังเหลืออยู่เอาวิจาการต่อ อย่าพูดมากเดี๋ยวเ็ามาตามตัวเขียง45องศาไงายฟันวี35องศาเขียง45องศาไงาฟันวี35องศาแล้วก็ทาไปเรื่อยๆทําไปเรื่อยๆนะครับผมครับแต่ไม่ใช่งูนะเลือยไม่ใช่งูเลือยไปเรื่อยๆคือเดินไปข้างหน้าทายไปสายมาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับหัวจะด่างจะลายไปครับอย่าพูดนะว่าด่างลายไม่ใช่หัวเราหัวแขกอันนี้ให้เกียรติแขกอย่างสูงเลยนะครั จะโมโหจะโกรธเนี่ยแมคนนี้ไม่ใช่มาจากบ้านตรงนะ้นี่มาจากบ้านขำอะไรนู่น่ะบ้านไหนบ้านขามใต้ป่ะโอ้แม่ขามใต้มาตัดทรายทาแม่น้ำมูลมาน่ะอ๋อท่าแม่น้ำมูลมาเออดีแล้วเขาไม่เขาไม่ตกตะพานตรงนั้นอ่ะพ่าแม่น้ำมูลลำบากตะพานมีสองตะพานนะแม่น้ำมูลผมยังงงเลยทำไมทำสองตะพานเมื่อสมัยก่อนทำน้อยทำเล็กไปใช่ไหมเออทำเล็กไปแล้วอันใหม่มันทำอันใหญ่เลยใหญ่ขึ้นประชดหรือเปล่าอาจารย์คือไม่อยากไม่อยากให้ ขี่รถอันเล็กอ่ะอืมแต่ก่อนรถคันเล็กๆเนาะแล้วสวนกันลําบากก็เลยทําอันใหญ่หมาด้วยคือลองต่ำทีนี้เรามาดูบันขามนี่ดูนะครับว่าเราตัดมาตรงไหนไม่ดีแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบค <Q> c ขซีค่ยๆคอืมค c d ซดีอะไรก็ว่ากังไปก่อนที่จะแพ็คกล่ององ่ะ โอ้ละเอียดวันนี้อาจารย์อ้นกินอะไรมาหรือเปล่าพวกกระทงกระท่อมอะไรกินไหม่ไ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 ม่เอาระยาเสพติดนี่ไม่เอาเลยนะเล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเมียไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีเป็นคนโสดแต่แต่ไม่สดมีตัวแฟนคลับแฟนคลับนะครับ FC นะครับซครับ FC มาทางนี้นะครับพิมพ์เลยนะครับใน YouTube อจุดอ้นกันงาช่างหล่อแ8 8 7 2 6 0 7 2 9ก็โทรมาก็ได้ใช่ไหมครับ ปัญหาอะไรสอบถามได้เกี่ยวกับการตัดผมแต่ปัญหาเรื่องหัวใจหรือเรื่องเงินนี่ไม,ไม่ตอบไม่ตอบไม่คุยมันจนผิดปกติ <c oughs> จนผิดปกติเหตุผลที่ว่าจนผิดปกติคือมีเงินไม่ได้ไปซื้อของหมดครับจนไม่บรรยัญญบัญญังจนไม่บรรยัญญบัญยังเขาเรียกจนผิดปกติจนจนเป็นเป็นนิสัยดั้งเดิมนิสัยดั้งเดิมครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่เหลือแต่ข้างบนก็ซอยบางนิดเดียวนะครับซอยบางอ่ะเือนะครับซอยบางนิดเอาหวีสอดเข้าไปดูนะเอาหวีสอดเข้าไปเนาะสอดเข้าไปแล้วก็เอาหวีรับแล้วก็ซอยออซอยอย่างนี้เลยครั้งแล้วก็เอากันไกลนี่สอดเข้าไปรับหวีรับเลื่อนเลื่อนไปข้างหน้าเป็นช่วงเป็นช่วงไปเลยครับนี่ทีละ สามเซนห้าเซนก็ได้ทีละห้าทีละสองนิ้วก็ได้อ่าสอดไปประมาณนี้เนาะครับประมาณนี้นี่แล้วก็หมุนก็อีมาออแล้วก็ทํเชินเดียวกันเอาหวีสอดเข้าไปอย่างนี้ครับเอาหวีหางรับแล้วก็ซอยเอาอย่างอื่นสอดได้ไหมครับอันนั้นก็ส่วนคิดส่วนลึกยังไงเด่ายคิดมากนะอาจารย์นนไม่คิดนะครับไม่คิดแต่ว่าเอาอย่างอื่นสอดมันก็จะไม่เหมือนตัดผมไม่เหมือนตัดผมเนาะครับ ไม้หน้าสามลองประทับดูก็มันจะเจ็บไปครับนี่ดูนะครับวิธีซอยข้างซ้ายข้างขวาเช่นเดียวกันนี่กันไกลเนี่ยมันจะมีตรงนี้ไม่มีคมนะครับแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้รับอย่างนี้ฟันกันไกลนี้ควรจะเอาด้านไหนขึ้นอาจารย์คือจะเอาด้านจริงเอาเอาเอาด้านที่ไม่มีคมขึ้นบนเอาด้านที่มีคมไว้ที่ฟันเยอะๆไว้ด้านล่างเนาะส่วนมากนะคอยดูนะอันนี้จะผิดไหมจะมีคนแย้งไหมอันนี้กดแล้วแต่เขาแหละครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้อย่างนี้เวลาเราเอาฟันไว้ข้างล่างคือข้างบนมันกดลงมาแล้วมันจะมาเข้ากับฟันพอดีอ๋อดูวิธีฮะนี่ใช่ไหมครับอันนี้คือวิธีที่จะมีไหมช่างที่ไม่ต้องใช้ฟันแบบนี้แต่เอาปากแทะเลยมีไหมเอาจะทําให้ดูก็ได้อาล่ะน้องจะทำเป็นคนแรกของโลกว่าเอาปากแทะมันมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ครับ เอาหาได้อยู่เนาะแต่เอาจริงไม่ได้ถ้าถ้าให้เอาปากทำก็น่าจะได้อาจารย์น้นินเบี่ยงเบนหรือเปล่าถามจริงไม่ไม่ถามดูครับเบี่ยงเบนไหมช่วงโควิดนี่เขาไม่ให้เอาปากใกล้กันครับตอนนี้มันหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วเมรองเราหน้าร้อนแล้วข้างหน้าถ้าเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วบนคิ้วต่มคิ้วเราก็ทําเหมือนเดิมเราก็ทำเหมือนเดิมมาฟองดูใช้กันไกลตัดใช้กันไกลเนาะใช้กันไกลมา เขาบอกว่าเอา,าถามยังถามยังประมาณคิ้วประมาณคิ้วอ่ะประมาณคิ้วดูนะครับประมาณคิวอันนี้จะไม่เล่นลูกซิกแซกแล้วใช่ไหมใช้กันไกลตรงๆเลยมันง่ายกว่าใช่ไหมอาจารย์อันนี้มันง่ายไปคนสามคนก็ทํากันทั่วๆอยู่ครับที่ใช้อปัตเตอร์เลียนนะมันยากเนาะแต่จริงยากจริงๆม,มันจะเกินไง อย่างนี้ก็เข้าทรงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับอ่าอย่างนี้ก็เข้าทรงเอาแต่งทีนี้แต่งแต่งนิดนึงอาจารย์ต้องดูต้องแต่งต้องอะไรนะครับครับพักก่อนพักก่อนลองทรงต่อเนี่ยมีการตกแต่งโดยการใช้วีวีครึบวีตกแต่งอะไรครับแต่งขอบอย่างนี้ครับนดี่ดูนะอันไหนที่ไม่ดีเราก็วีอย่างนี้นะแต่งไล่ขึ้นโค้งอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็คลึบอย่างนี้นะดูนะแต่ไม่ให้สูงนะเพื่อให้เป็นเส้นแค่นั้นเอง ก็จะเอารอยมีดโกนลงมาได้อันนี้มีประโยชน์นชนในการตกแต่งแล้วมาดูข้างหลังกันดูนะฮะข้างหลังนี่บอกเข้ก้มนิดนึงแล้วก็บอกว่าเอาเป็นรูปตัวยูมันจะเข้ากับทรงรองทรง,งต่ำพอดีให้นั่งหูเลยใช่ไหมอาจารย์อยู่ประมาณติงหูนี่ติงหูแต่อันนี้ที่ตัดน,นี่คือมันมีรอยเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับมันมีรอยเก่าอยู่แล้ว นี่ครับเราดูนี่คนก็นั่งคอเอียงนะคนนี้เราดูอย่างนี้นี่ครับโค้งมาแล้วมาดูฝั่งนี้ที่นี่ครับฝั่นงนี้แล้วก็โค้งตรงนี้แต่งอย่างนี้อย่างน,นี้เสร็จแล้วนะนี่เราดูนะฮะวางวางแนวปึ๊บวางแนวปึ๊บถือว่าเสร็จแล้วครับนี่ดูข้างหน้าครับครับสรุปอโอเคครับสรุปเลยครับว่า การเราเอาบรตเลยนกรึบลงเรียบร้อยเรากจะใช้มีกนยิเลรดรอนรอนบิดกล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริการาคา130-150บาทกต่ให้ดูหลายรอบแล้วนะวันนี้ก็ขอคลิปแค่นี้นะครับก็โอเคนะอาจารย์นนครับครับสวัสดีครับอาจารย์นนสวัสดีครับนายแบบ